ณที่แห่งหนึ่ง ไม่ไกลมากนัก บิงกำลังจะเริ่มต้นวันใหม่
โอ๊ยแหวะช้ำหมดแล้ว
ช้ำจริงๆด้วย
ผมไม่อยากกินเลยฮะ โว้โว้โว้
บิง
โว้โว้โว้
ทำไมเราไม่มาดื่มกล้วยกันล่ะ
อะไรเหรอฮะฟอบจะดื่มกล้วยเข้าไปได้ยังไงฮะ
เธอจะดื่มกล้วยไม่ได้งั้นเหรอ
เบนด้า
เครื่องปั่นชื่อเบรนด้า เครื่องปั่นอาหารที่ยอดเยี่ยมที่สุด
เครื่องปั่นอาหารที่ยอดเยี่ยมที่สุด เราจะกินสมูทตี้กันเหรอ
ใช่ เรามาทำสมูทตี้กันเถอะ
ปวดแรงสุดได้ไหมฮะ
ได้ เราก็แค่ต้องปอกเปลือกกล้วยให้เรียบร้อย แล้วเอาใส่ในเครื่อง เติมนมลงไปให้เต็ม และเริ่มปั่นด้วยความเร็วต่ำก่อน จากนั้นค่อย
เปิดแรงสุดๆเลย
ใช่แล้ว
แหวะดูเละๆจัง
น่ากิน
เติมนมละฮะ
ใช่
โอ้ไม่ มันกระชอกมา
เร็ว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 
ผมทำได้แล้ว
มีกล้วยแล้ว
ฮะ
นมล่ะ
ฮะเร่งเร็วสุดได้หรือยังฮะ
ปั่นช้าๆทำให้ไม่ติดเป็นก้อน ถ้ามันเป็นก้อน จะเป็นยังไงรู้ไหมเบรนด้าก็จะ เอาละ บิงพร้อมไหม
ฮะ ฟอบพอไหม
พร้อม
ฟอบ
ฮะ
ฟอบเงาของผมมันเล่นด้วยล่ะ
เหรอ
นั่นไง โอ้ หายไปแล้ว
หายไป ไปไหนอะ
<laughs> ผมไปหาก่อนนะ
ไปสิ
อ่าฮ่า เจอแล้วฮะฟอบ
อ่าฮ่า
อ้าวหายไปอีกแล้ว
ถ้างั้นเราไปช่วยกันหาเขาดีไหม หืม
อึ๊บ <laughs> เจอแล้ว
อ๋อ อย่าให้เขาหนีไปนะบิง
ดูสิฮะฟอบ
นั่นเงาของฉันนี่ และนั่นเงาของเธอ
<laughs> เขาเลียนแบบท่าของผมด้วย
<laughs> ใช่
<laughs>
พวกเงานี่เลียนแบบได้เก่งมากๆเลยล่ะนะ
สวัสดีเจ้าเงาตัวจิ๋ว
<laughs> โอ้โห ตอนนี้ไม่มีตัวจิ๋วแล้วนะ
โอ้ เงาของผมก็สูงเหมือนกัน
วิว
อ่ะ ฮึบ
ฮึบเงาของฉันเล็กจิ๋วอีกแล้วล่ะ
วี เงาของผมก็เล็กจิ๋วเหมือนกัน วุบ
วูบ
แต่
แทน
วิ่ง
วิ่ง
เว็บ
แวบ
มาเล่นอย่างอื่นกันดีกว่า
ได้ เธอเคยวิ่งเล่นไล่จับเงาไหมล่ะ
เย้ คุณเป็นก่อนใช่ไหมฮะแล้วคุณต้องไล่ผม
แย่
แล้วกระโดดเหยียบเงาผมให้ได้
ได้ฉันจะไล่เงาของ
ฟอบมื้อเที่ยงหรือยังฮะ
ฉันเพิ่งจะทำแซนด์วิชแครอทให้เธอน่ะ
โอ้แซนด์วิชแครอทเหรอ
วันนี้อากาศดีจังเลยล่ะ เราจะเอาแซนด์วิชไปนั่งกินปิกนิกกันที่สวนก็ได้นะ
เย้ ไปปิกนิกกัน
ฮึบ งั้นเราเอาแซนด์วิชใส่กล่องไปปิกนิกกันเถอะ
เย้ ขอกล่องปิกนิกฮอปพิตี้ได้ไหมฮะ
ได้สิ เอาละฉันจะใส่แซนด์วิชแครอทเธอในนั้นนะ
ฮะ
แล้วฉันก็จะใส่แซนด์วิชมะเขือเทศของฉันในนี้
โอ้ อืม
เอาละทีนี้เราก็ต้องหาอะไรมาช่วยใส่ขนของไปที่สวน
โอ้เจ้าวิลลี่
<laughs> ใช่แล้วล่ะ ไปหยิบเจ้าวิลลี่กัน
โอ้ โอ้ สวัสดีเจ้าวิลลี่
และนี่ก็คือผ้าปูปิกนิก
ผมขอใส่เองได้ไหมฮะ
ได้สิ อ่ะ นี่บิง
ขอบคุณฮะฟอบ เธออยู่กับวิลลี่ไปก่อนนะผ้าปูปิกนิก
เอาละพร้อมไหม
ไปกันเลย
ใช่
ว้าว
เออรอเดี๋ยวก่อนนะ บิง ฉันว่าพวกเราลืมอะไรไปนะ
ใช่เป็นไง
<gasps> ใช่แล้ว <laughs> ลืมแซนด์วิช ไปหยิบแซนด์วิชกันเถอะ
มันยังอยู่ในนั้นฮะฟอบ
ใช่แล้วล่ะ
อยู่กับเจ้าวิลลี่ไปก่อนนะเจ้าแซนด์วิชน่ากินจัง
<laughs> เอาล่ะ ทีนี้เราก็มีผ้าปูปิกนิกกันแล้ว
ฮะ ฮะ
แล้วก็แซนด์วิชแสนอร่อยด้วย
ฮะไปกันเถอะ ขอผมเล่นโทรศัพท์ของคุณได้ไหมฮะ
ได้สิเธอจะเอาไปเล่นอะไรเหรอ
ขอบคุณฮะ เกมผักกะหล่ำของฮอตพิตี้เกมโปรดของผมเลยล่ะฮะ
อ๋อ
<laughs> สวัสดี
สวัสดี
พูดอะไรกับกะหล่ำหน่อยสิฮะ
สวัสดีกะหล่ำ
ต้องเข้ามาใกล้ๆหน่อยฮะแล้วพูดตรงนี้
อา โอ้โอ้ว้าว
โอ้
<chuckles> เกือบไปแล้วอะ <chuckles> เธอต้องถือโทร้ศัพท์ให้ระวังกว่านี้นะบิง
โอ ได้ฮะขอโทษฮะ
<chuckles>
ทีนี้พูดอะไรกับกะหล่ำหน่อยสิฮะ
สวัสดีกะหล่ำ
<laughs>
<laughs> อ่ะรับไปสิ
เอ้ามาสวัสดีไก่จับเวลากันเถอะนะ โอ้ <laughs> งั้นไปสวัสดีถังขยะจอมขู่กัน
<laughs>
<laughs>
เอาล่ะบิง เอาผ้าไปเก็บข้างบนกันเถอะนะ
ผมกับกระหล่ำอยากเล่นฮอปพิตี้ต่อฮะ
<chuckles> เอาก็ได้ แต่อย่าลืมนะ ห้ามพาโทรศัพท์ไปวูชเล่นนะ
โถเอ้ยฟอบ มีแต่ฮอปพิตี้ที่วูดได้เท่านั้นสวัสดีกระหล่ำสิฮอปพิตี้
ดีแล้ว
สวัสดีกะหล่ำสิฮอปพิตี้สวัสดีกะหล่ำ
สวัสดีกระหล่ำ มาเถอะฮอปพิตี้มาเถอะกระหล่ำ
มาเถอะฮอปพิตี้มาเถอะกะหล่ำ
อุ๊ย
ฟอ
โอ
บ
้
<laughs> ดูสิฮะฟอบหมานี่นา
อา
โอ้
สวัสดีหมาน้อย
โอ้
<laughs>
กลับมาก่อนสิเจ้าหมา
อืม
อ๋อเขาอยู่นั่นไง
เออเดี๋ยวก่อนนะบิง เราไม่รู้ว่าหมาตัวนี้เชื่องกับเราหรือยัง
อ๋อ
หมาบางตัวอาจจะกัดก็ได้นะ
แต่เขาเอาบอลผมไปนะฮะ
ใช่ เดี๋ยวก็เอาคืนได้ เราแค่ต้องทำความรู้จักกับเขาซะก่อน
อ๋อยังไงฮะ
อืม ถ้าอย่างนั้นฉันจะทำความรู้จักเขาก่อนนะ แล้วเธอค่อยลองทำตาม
อ๋อได้ฮะ
ก่อนอื่นยื่นมือออกไปต่ำๆนะ เขาจะได้มาดมมือของเธอได้ <chuckles>
เขาเลียมือด้วยฮะ
เห็นไหม เขากระดิกหางด้วย แปลว่าเขามีความสุข
อ๋อ
ทีนี้เธอมาทำความรู้จักกับเขาบ้าง
โอ้
นั่นแหละ ยื่นมือออกไปต่ำๆ
อ๋อ <laughs> เขาดมมือผมด้วยฮะฟอบ
<laughs>
จักรจี้จังเลย
นี่เป็นวิธีที่หมาแสดงออกว่าเขาชอบเธอ
เขาคิดว่ามือผมอร่อยมั้งฮะ ผมลูบเขาได้หรือยังฮะฟอบ
ได้สิ ค่อยๆนะ
เขาตัวนิ่มจังเลย
<chuckles> ใช่
เขาชื่ออะไรเหรอฮะ
โอ้ก็ไม่รู้สิบิง ดูสิ เอ้า ไม่มีป้ายชื่อด้วย
เขาลงมาเหรอฮะฟอบ
อืม ก็อาจจะ ฉันไม่เห็นใครมาเดินหาเขาเลยนะ
<laughs> เราเลี้ยงไว้ได้ไหมฮะ
เออไม่ได้หรอก
โธ่
ตอนนี้เราช่วยดูแลเขาได้ จนกว่าเจ้าของจะมารับกลับไป
โธ่ <laughs> เขาอยากจะเล่นขว้างบอลด้วยนี่ฮะ
<laughs> ใช่
แหวะสกปรกจังเลย
<laughs> ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะ เดี๋ยวเราค่อยไปล้างมือก็ได้
<laughs> โอ้
<laughs>
<laughs> เก่งมากๆเลยเจ้าหมา โอ้มีอะไรติดอยู่ที่กล่องปากกาด้วยฟอบ
อ๋อ เจอลูกโป่งแล้วนี่
อ่ะ คงไม่ใช่มังฟอบนี่ไม่ใช่ลูกโป่งสักหน่อยลูกโป่งต้องใหญ่สิ
ใช่สิ ตอนแรกๆลูกโป่งจะใบเล็ก เราจะต้องทำ ก่อนจะให้เป็นลูกใหญ่
ฟอบไม่เห็นจะได้เลย
ดูนะ <gasps>
โอ้
เดี๋ยวเราจะต้อง มัดก่อน อุ๊ย ฮะจะไปไหนเนี่ย
อุ้ยลูกโป่งหายไปไหนแล้วล่ะฟอบ
หืม
อ่าฮะลูกโป่ง เป่าอีกทีได้ไหมฮะผมจะได้เก็บไว้
ได้สิ แต่ถ้าเธอรอให้ฉันมัดเสร็จก่อน มันก็จะไม่แฟบอีกนะ <gasps>
เอ้า เอ๊ะโอ้เขาทักทายผมด้วย
ถ้าอย่างนั้นวาดหน้าไหม
นี่
แหมยิ้มสวยดีซะด้วยนะ
<laughs> สวัสดี
สวัสดีลูกโป่ง
เขาตอบกลับมาด้วยนะฮะ
ค่อยๆนะบิง เดี๋ยวมันจะ ตุ้ม
<laughs> เจ้าลูกโป่งเขาชอบนี่นา ผู้ ดึง
ก็ได้บิง นะ
ฮึบ
ดี ทีนี้เราก็แค่ต้องตัดคุกกี้ให้เป็นรูปกระต่ายน่ะ เอาเข้าไปอบในเตา แล้วก็มาตกแต่งกันนะ
แล้วเราก็กินให้หมดยำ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  <laughs> ขอบคุณฮะฟอบ
นี่ไง
ชิ้นนั้นสำหรับโคโค่ ชิ้นนี้สำหรับผมเอง แล้วก็ชิ้นนี้ สำหรับชาลี เดาสิฮะว่าชิ้นนี้สำหรับใคร
โอ้ นั่นคงไม่ใช่คุกกี้กระต่ายขิงสินะ
<laughs> ไม่ฮะ มันคือคุกกี้ฟอบขิงตั้งหากล่ะฮะ สำหรับคุณฮะ
<laughs> โอ้ ขอบใจนะบิง เอาละ งั้นเรามาอบคุกกี้กระต่ายขิงพวกนี้ในเตาร้อนๆกันดีกว่านะ ถอยไปก่อนนะบิง
อบคุกกี้กระต่ายขิงน่ากินจังขอผมตั้งเวลาไก่ขันได้ไหมคะฟอบ
ได้สิ หมุนไปแบบนี้นะ ไก่จะเริ่มนับนาทีแล้วก็
โอ้
<laughs> จะร้อง <laughs> มันจะร้องบอกเมื่อคุกกี้กระต่ายขิงอบได้ที่แล้ว
นี่มาเริ่มอบหรือยังฮะ
<laughs> ยังหรอกนะเธอต้องหมุนปุ่มมาตรงนี้ซะก่อนนะ
อู้
ฉันว่าห้องน้ำมันเปียกเกินไปสำหรับหนังสือนะบิงถึงแม้จะเป็น Hoppity Whoosh ก็ตาม
โธ่นะฮะฟอบผมอยากจะฟังจริงๆนะฮะ
โอ้เอาละหนังสือไม่ชอบน้ำหรอกนะฉันจะถือให้ตรงนี้แล้วกันนะ Hoppity Whoosh กับผู้พิทักษ์ดวงจันทร์
เย้ ฮอปปี้ตีวู
โอ้ <laughs> Hoppity Whoosh กำลังนอนอยู่ในเปลอย่างสบายเมื่อเขาได้ยิน
เสียงร้องไห้พอได้ยินเสียงฮือฮือฮือ
<laughs> ฮอปปี้ตี้หาว
ฮอปปี้ตี้เขาชอบนอนมากๆเลย
เสียงใครร้องไห้นะฮอปปี้ตี้วูชคิดใครร้องให้ฉันช่วย
เขาคิดว่าดวงดาวร้องไห้อยู่ฮะเขาเลยต้องบินขึ้นไปหาดาว
<laughs> ใช่แล้วจริงๆด้วยโอ้ ว้าวน้ำเกือบโดนฮอปปี้ตี้เนี่ย จากนั้น ฮอปปี้ตี้ก็ลุกขึ้นมาจากเปลแล้วก็บิดขี้เกียจแล้วก็ตะโกนว่า
ฮอปปี้ตี้ ปูน
โอ้รู้สึกว่าจะเล่นน้ำจนเปียกเกินไปแล้วหนังสือไม่ชอบเปียกหรอกนะบิงรีบขึ้นมาก่อนที่ฮอปปี้ตี้จะบินไปถึงดวงดาวเถอะ
โธ่ อู้นั่นตอนโปรดของผมเลยนี่นาเขากำลังจะบินไปแล้วแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮอปปี้ตี้ต้องมีผ้าคลุมถึงจะบินไปได้นะ
โอ้ ฮอปปี้ตี้ไปเลย
<laughs> เอาละได้เวลาเช็ดตัวแล้วนะ
เอียด บืนจักรจักรจักร
โอ้กาแฟน่าดื่มมากๆเลย
บืน โอ้โอ
ไม่เป็นไรนะบิงแค่หกนิดหน่อยเองอะเอาฟองน้ำกบมากินก็ได้นะ
เจ้าฟองน้ำกบ ดูสิเจ้าฟองน้ำกบหิวน้ำมากๆเลย
<laughs> ใช่แล้วล่ะ เอาล่ะกาแฟนี่กลิ่นมันหอมน่ากินจัง
อุ๊ย
อ้าว
ฟอบมันหกอีกแล้วฮะ
อะไม่เป็นไรบิงหกอีกแค่นิดหน่อยเอง
<laughs> เจ้าฟองน้ำกบท่าทางชอบมากๆ
เจ้าฟองน้ำกบหิวน้ำตลอด
<laughs> ดูสิฟอบ ทุกตัวชอบกันหมดเลย
เฮ้ย
หมดแล้วบิง เธอเทไปจนหมดแล้ว
โอ้ <gasps> ซูล่ายังเหลืออยู่นี่ ซูล่าฉันขอแบ่งอาหารหน่อยได้ไหม ดูสิมีเป็ดตัวใหญ่มาด้วยนะ
บิงนั่นไม่ใช่เป็ดนั่นมันห่านนะ
มันกินอาหารทั้งหมดเลยฮะฟอบ
ใช่แล้วล่ะเพราะว่าเจ้าห่านคิดว่าอาหารทั้งหมดนั่นเป็นของมันน่ะ
เจ้าห่านตะกระ ไปให้พ้นนะ
ฟอบ
ปับปิดับปิดับปิดับปับปับ ปับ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 ปัมปัม ปับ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 ปิดิปับ ปับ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 ปะดับ
โหยไม่มีมาอีกแล้วเหรอฮะฟอบ
รอเดี๋ยวสิบิง อาจจะยังมีอีกหน่อยก็ได้นะ
<gasps> โอ้ดูนั่นสิ
โอ้บิง
บิง เป็นอะไรหรือเปล่าบิง
เจอพลุเสียงดังมากมา บิงคงอยากอยู่เงียบๆน่ะ
อ๋อ
ดังเกินไป
โธ่
โธ่บิงเอ้ย
ช่วยบอกเขาให้หยุดทีสิฮะ
ฉันคงทำไม่ได้หรอกบิง อย่างมากก็แค่ทำให้มันเสียงเบาลง
ไม่เป็นไรนะบิงในนี้เงียบมากๆเลย
บิงคงอยากได้ที่ปิดหูบ้างแล้ว เฮ้ย โอ้
โอ้โอ้ พลุลูกใหญ่มานั่นแล้วไงล่ะ
ลองสวมนี่ดูสิ ยื่นหูมา
ทุกอย่างเงียบสนิทเลยล่ะฮะ
บิงใช้ได้ไหม
ว่าไงนะ
<laughs>
โอ้เยี่ยมเลยสงสัยถุงมือจะใช้ได้ผลนะ
แน่นอนเลย
<laughs> ผมอยากจะเป็นคนสุดท้าย ผมเป็นคนเลือกเกมนี้นะ
ใช่ แล้วทุกคนก็ชอบเล่นด้วย
แล้วผมก็มีสมาธิแล้วด้วย
ก็ใช่ เธอเก่งมากที่มีสมาธิได้นาน
ฮะ แต่ผมอยากจะยืนนิ่งได้เหมือนรูปปั้นเลยและผมจะได้เป็นคนชนะ
นะ คราวหน้าเธออาจจะชนะก็ได้นะ เรามาลองเล่นกันใหม่ดูไหม
ได้ฮะ <laughs> ว่าไงชาลี <laughs> ชาลีก็อยากจะเล่นเหมือนกันฮะ
<laughs> ใช่แล้วล่ะ
บิง มาเต้นด้วยกันสิ
วู้ฮู้
คราวนี้ฉันจะยืนนิ่งเป็นคนสุดท้ายเลย
อาจจะเป็นฉันก็ได้คราวนี้ฉันจะไม่ขยับแล้ว
งั้นมาดูกัน ดนตรีพร้อมแล้วหรือยังฟล็อป
พร้อม
ขอเปิดได้ไหมฮะ
ได้สิ
โอ้ฟอก
อะไรเหรอบิง
มันสูงจังเลยฮะ
เธอจะลงมาหรือเปล่าอะบิง
มันสูงไป ผมไม่ชอบเลยฮะ
โอเค ให้ฉันขึ้นไปไหม
ฮะ พอพิตตี้ขึ้นมาด้วยนะฮะ
ได้ จะไปเดี๋ยวนี้เลย โอ้โห มานี่แล้วบิง
มันโยกเยกมากเลยนะฮะ
<laughs> โยกเยกจริงๆด้วยอะ
วู้ฮู้วู้ ฮอปพีตี้
งั้นเธอปีนบันไดแล้ว แล้วก็มุดอุโมงค์มาแล้ว
ฮะ
จากนั้นก็ปีนบันไดเชือกแล้ว และเดินบนสะพานโยกเยก
ฮะ
แล้วอะไรต่อล่ะ
สไลเดอร์ฮะ แต่ว่ามันสูงเกินไป
ว้าว สูงจริงๆด้วยอ่ะ ถ้าอย่างนั้นเราดูแพนโดเล่นอีกรอบหนึ่งดีไหมล่ะ จะได้รู้ว่าพอถึงตาเราต้องทำยังไง แพนโด
ฮะ
ช่วยเล่นให้เราดูอีกรอบหนึ่งได้ไหมอะ
ไม่ต้องกลัวนะฮะฟอบ ก็แค่ทำแบบนี้ ไป แล้ว นะ
โอ้โหท่าทางสนุกจัง เธอจะอุ่นใจกว่าไหมถ้าฉันไปก่อนน่ะ
คุณก็ไม่อยู่ด้วยนะสิ
อ๋อ ถ้างั้นนะ เราให้ฮอปพิตี้ลองเล่นก่อนละกัน
อ่ะก็ได้ฮะ
เราเข้าบิง
ฮอปพีตี้จะเล่นก่อนนะแพนโด
เดี๋ยวฉันรับให้เอง
พร้อมไหมฮอปพีตี้พร้อมแล้วคอยดูฉันนะ ไปแล้วนะ
เย้
ฮอปพีตี้
วู้ฮู้ฮอปปี้จี้
เขาชอบด้วยฮะ
ใช่แล้วล่ะ ทำไมเธอไม่ลองถือลูกสนนี้ไว้ แล้วคิดว่าเป็นฮอปพิตี้ล่ะ
ทำไมฮะ
เออมันอาจจะช่วยเธอให้นึกออกว่าเมื่อกี้เธอทำอะไรไปบ้างนะ
จริงด้วย
ดูนะฮอปพิตี้ชอบไปเล่นที่สวนใช่ไหม
ฮะ
แล้วเธอทำอะไรอย่างแรกจ๊ะ
เราไปดูเป็ดกันฮะ แล้วฮอปพิตี้ก็ร้องกับกับ
ความจำดีมากจ้ะเจ้ากระต่ายบิง แล้วเธอไปไหนต่อ
ฮอปพิตี้อยากจะเล่นเครื่องเล่นหมุนฮะ
อ๋อ แล้วฉันก็เป็นคนหมุน
แล้วเราก็หมุนแล้วก็หมุน แล้วฮอปพิตี้ก็
<laughs> เธอทำให้ฉันเวียนหัว
แล้วผมก็โบกมือให้คุณฮะมา แล้วก็ฮอปพิตี้ก็อยากจะมาทักทายคุณฮะ
อืม
และผมก็วิ่งไปเหยียบถูกอึหมา ซึ่งมันแย่มากๆ
โอ้
แล้วเรา
อ่าฮะ
ก็กระโดดมาที่ม้านั่ง
จริงด้วย
<gasps> ฟอบผมวางฮอปพิตี้ไว้ที่ม้านั่ง
อ่า ใช่แล้ว
ถ้างั้นเขาก็คงรอเธออยู่ที่นั่น จะมัวรออะไรล่ะ
ไปฮะฟอบ
<laughs> ไปแล้วบิง
โชคดีจ้า
ฮอปพิตี้ <gasps> โอ้เขาไม่อยู่ฮะฟอบ
อืม แล้วเขาอยู่ไหนนะ
โธ่ผมวางเขาไว้ตรงนี้
แล้วเราทำอะไรกันต่อล่ะ
เราไปบ้านอาม่าฮะ
แล้วลูกสนกลิ้งไปไหนแล้วล่ะ
มาหล่นไปตรงนี้ฮะ
โอ้
โอ้ฮอปพิตี้อยู่นี่
โอ้ ฮอปพิตี้อยู่นี่เอง
ฮอปพิตี้ ฉันทำเธอหายไป แต่ฉันหาเธอเจอแล้วฮอปพิตี้ดีใจที่เราเจอกันฮะ
ดีมากเจ้ากระต่ายบิง
ไปบอกอาม่ากันเถอะฮะ
เยี่ยมเลย มีเพชรประดับสวยๆซะด้วยอ่ะ
ก็ผมไม่รู้ว่ามงกุฎหักได้นี่ฮะ
มงกุฎหักได้ทั้งนั้นแหละถ้าเธอแย่งกัน
โธ่ คุณซ่อมได้ไหมฮะฟอบ
ฉันว่าฉันซ่อมไม่ได้นะ
โถ
โธ่
ตอนนี้เลยไม่มีมงกุฎเล่นกันแล้ว
เราจะทำยังไงกันดี
ก็ มีกันสองคนกับเพชรเยอะแยะ ดูซิว่าทำอะไรดี ขอยืมคาถาวิเศษหน่อยได้ไหมราชาบิง
นี่ฮะ
ขอกาวตรงนี้หน่อยราชาบิง อือฮึ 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 ดีมาก
มันคืออะไรเหรอฮะ
เอาเพชรติดตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เจ้าหญิงโคโค่คาโปโน ส่วนเธอราชาบิง
นี่ไม่ใช่มงกุฎนี่คะ
ตอนนี้ยังไม่ใช่ ถือเอาไว้ก่อนนะ
โอ้ได้ค่ะ
ทาดา ดา
โอ้
ดา จา จา ของเธอ
โอ้
อันนี้
ฉันมีมงกุฎแล้ว
และฉันก็ เป็นเจ้าหญิงโคโค่คาโปโน่อีกครั้ง
แต่เดินในฐานะผู้ช่วยแต่งตัวขอเชิญเจ้าหญิงพะยะค่ะคุกเข่าลงตรงนี้เลยข้าขอประกาศให้เจ้าเป็นเจ้าหญิงโคโค่คาปโน
ขอบคุณค่ะผู้ช่วยแต่งตัว
ตามผมมั่งฮะ
<laughs> โอเคโอเค <laughs> คุกเข่าตรงนี้ ข้าขอประกาศให้เจ้าเป็นบิงซุปเปอร์ราชาแห่งสิงโตจอมเวทมนต
ขอบคุณมากครับผู้ช่วยแต่งตัวฟอบฉันเป็นบิงซุปเปอร์ราชาแห่งสิงโตจอมเวทแห่งเหล่าสัตว์ทั้งหลายลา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 
์
ต้องไม่ให้เห็น ต้องไม่ได้ยิน ต่อ
เห็นไหมแบบนี้แหละถึงจะเจ๋งจริง
ดูสิบิงต่อจิ๊กซอว์เสร็จแล้วฉันทำให้เอง
โอ้ฉันจะลองจะเอ๋ฟอบดูนะ
เอาเลย เรามาจะเอฟลอปพร้อมกัน
บิง โคโค่ อยู่ไหนกันนะ อ๋อ พวกนั้นหายไปไหนกันนะ <laughs> จะหายไปไหนได้นะ
จะเอ๋
โอ้ <laughs> ฉันกระโดดตัวลอยเลย
เราแกล้งคุณได้เลยฟอบตกใจใช่ไหมฮะ ตลกมากๆเลยตอนคุณแบบ วู้
<laughs> มาจ้าเอ๋กันได้ตกใจมากขนาดจิ๊กซอว์ยังกระโดดเลย
ครั้งนี้เจ๋งจริงๆเลยล่ะค่ะ
เอาอีกเอาอีก
โอ้ <laughs>